ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ความประทับใจของลูกค้านะคะ ครอบครัวอีซูซุนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นคันที่สามของครอบครัวแล้ว แล้วก็มีการส่งมอบแบบพิเศษให้ลูกค้านะคะ สวัสดีคุณชินภัทรชิสุกะ แล้วก็อาจารย์ชูชาติชิสุกะนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกตื่นเต้นครับ ดีใจ
<laughs> ก็ค่ะเอ่อคันนี้เป็นคันที่สามแล้วเนาะของครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะการต้อนรับของเรา
<laughs> ครับใช่ครับ ก็ประทับใจมากครับไม่คิดว่าจะ
ประทับใจ
จัดใหญ่ขนาดนี้
<laughs> เจอเป็นเซอร์ไพรส์
<laughs>
ค่ะก็เอ่อจากที่ใช้อีซูซุมาก็อยากให้เราความประทับใจที่ใช้รถอีซูซุหน่อยค่ะ
ครับ อ๋อสำหรับแบรนด์อีซูซุนะครับก็ที่บ้านก็ใช้มาหลายคันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความประทับใจในแบรนด์แล้วก็ติดตามเกี่ยวกับรถอีซูซุมาตลอดนะครับก็เลยมั่นใจในการศูนย์บริการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอีซูซุครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเลือกแบรนด์นี้
ได้ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะ ที่เราจัดให้ลูกค้านะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่เลือกใช้อีซูซุแล้วก็วางใจเป็นครอบครัวอีซูซุตลอดมานะอีซูซุเยี่ยมหัวสกลนครนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอีซูซุอีกคันหนึ่งค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ